อ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ บอกเลยว่าร้านนี้นะคะเติมไวนะคะ แถมมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ และรับเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย บอกเลยเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะ
สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง 8bahtz ค่ะ พอดีมีไข้นิดนึงนะคะ ทุกคนเลยทำให้หายไปถึงสองวันด้วยกันนะคะ ก็วันนี้เนี่ยถือว่ามาในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์เลยเนาะ ก็ศึกแห่งผู้พิทักษ์ครั้งนี้นะคะ ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่เลยนะคะ ในส่วนของ EXPERT ส่วน Master เดี๋ยวเซฟจะต้องไปลองดูกันก่อนเลยนะคะ อ่าใครดูนะคะท็อปปิ้งไม่ทันนะคะสามารถอ่ามาดูนะคะย้อนหลังหรือ pause ไว้ได้เลย หรือช่วงท้ายคลิปก็จะมีให้ดูกันอีกหนึ่งครั้งนะคะอ่าอันนี้นะคะในส่วนของทีมนี้นะคะเซฟใช้เป็นในส่วนของพาเฟ่ถ้าเกิดใครนะคะที่ใช้ด็อกเยติก็ได้เช่นกัน หรือใช้เป็นปู่เพียวก็ได้เช่นกันนะคะสองตัวนี้เนี่ยสามารถมาแทนตัวใดตัวหนึ่งได้เลยนะคะ หรือมาแทนทั้งสองตัวได้เลยอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยมีดาวตัวไหนมากที่สุดอ่าแล้วค่อยใช้ตัวนั้นก็ได้เช่นกันค่ะ หลักๆนะคะในส่วนของ EXPERT เนี่ยนะคะจะใช้ทีมเดียวรวดเดียวจบเลยก็คือบอกเลยว่าปั้นน็อกแคมูเร่เนี่ยคุ้มแน่นอนทุกคนเพราะว่าไปได้เกือบทุกโหมดเลยนะคะ ไม่ใช่เกือบทุกโหมดสิทุกโหมดเลยด้วยซ้ำนะคะ แล้วปั้นมาคุ้มแน่นอนเพราะว่า arena เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะ อ่า อันนี้นะคะเซฟก็จะปล่อย auto ยาวๆเลยทุกคน ถ้าเกิดเพื่อนๆลองลงดูแล้วใช่ไหมแบบว่าใครที่แบบเฮ้ยดาวไม่เยอะหรือสมบัติไม่เยอะเนี่ยแนะนำนะคะทำอีกทีมหนึ่งเพิ่มมาได้เลยนะ เป็นทีมที่แบบอ่าแทงเป็นอ่าครีมสัตว์คอลอนก็ได้ เพราะว่าเขาจะจะแจกให้กับทีมเนี่ยอึดมากๆเลยเนาะทุกคนนะคะ แล้วก็ใช้เป็นอ่า ราชินน้ำแข็งบวกกับโกชีตนะคะก็ได้แล้วก็เป็นตัวฮิวอีกสองตัวนะคะ ตัวไหนก็ได้เหมือนกันเนาะสองทีมสลับกันเล่นได้นะคะทุกคน อันนี้นะคะ artifact เนี่ยเซฟจะเน้นนะคะเป็นของธาตุแสงเยอะมากๆเลยเนาะใครที่ลงนะคะในซีซั่นที่แล้วเนาะมันจะได้ artifact นะคะมาอัพด้วยนะทุกคนก็คือสามารถเนี่ยมาอัพเป็นธาตุแสงได้เลยนะคะเพราะเหมือนเซฟเนี่ยจะใช้ธาตุแสงแบกใช่ไหมเซฟก็จะอัพตัว artifact เนี่ยนะคะเป็นธาตุแสงอย่างเดียวเลยเนาะเพื่อให้แคมูเล่เนี่ยคอยแบกเพื่อนๆนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็เซฟก็จะใช้ทีมนี้เนี่ยยาวๆเลยนะคะ สามารถอ่ากด skill ช่วยเพิ่มเติมได้นะคะ ใครอย่างที่เซฟบอกไปแล้วใครที่แบบว่า buff น้อยนะคะ สมบัติน้อยเนาะก็ทำสองทีมนะคะ ทีมนี้ก็ใช้นิ้วกดช่วยเพิ่มเพิ่มไปเนาะทุกคนนะคะ เพราะบางทีเนี่ย skill พอเรา auto มันจะ run ค่อนข้างช้านิดนึงนะคะ ถ้าอยากให้มัน run เร็วเนาะก็คือกดนิ้วช่วยเพิ่มด้วยนั่นเอง เห็นไหมคะว่าตัวของอ่าทีมนี้นะคะค่อนข้างดีมากๆเลย นี่ค่ะก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเซฟก็จะมีนะคะในส่วนของท็อปปิ้งให้ทุกคนดูส่วนบิสกิตนะคะเซฟแนะนำเลยเนาะว่าถ้าเป็นตัว heal เนี่ยนะคะให้มีบิสกิตที่เป็น off ลดความเสียหายกับ cool time ส่วนของอ่าแคมูเร่นะคะถ้ามีลดความเสียหายก็จะดีมากๆหรือจะเน้นอัดบอสรัวๆเลยก็ได้แต่อย่าลืมนะคะว่าถ้าเน้นอัดบอสรัวๆแล้วเราเนี่ยใช้ท็อปปิ้งเป็นโจมตีล้วนอยู่แล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดไม่มี off รองเลยอ่ะมันอาจจะทำให้น้องเนี่ยตายง่ายก็ได้นะคะให้ทุกคนเรารู้เนาะว่า ตัวไหนตายก่อนถ้าเกิดใครที่แบบ อ่า buff น้อยหรือพุ่งเล่นใหม่นะคะไม่นานมากนะคะให้ลองดูว่าตัวไหนตายก่อนตัวไหนตายก่อนเนี่ยให้เน้น off รองนะคะเยอะๆนะทุกคนจากทั้งท็อปปิ้งแล้วก็จากทั้งของบิสกิตเลยนะคะที่เป็น off สวยๆเนาะนะคะตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆเลยเพราะว่าตอนนี้พอมีบิสกิตปุ๊บแบบบิสกิตเป็นตัวหนึ่งที่สามารถทำให้ทีมเนี่ยอึดขึ้นได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคนส่วนด่านนี้นะคะถ้าใครไม่ค่อยผ่านนะคะเราดูเนาะว่าเราใช้ธาตุถูกหรือเปล่าเห็นไหมคะว่าบาง wave ธาตุเนี่ยมันแพ้แสงพอดีนะคะแคมบูเร่เนี่ยก็จะกำจัดไวมากๆเลย ส่วนบางด่านเนี่ยอาศัยนะคะในส่วนของการยืดอึดเนาะทุกคนอ่ะอีกอย่างหนึ่งค่ะที่สำคัญมากๆเลยคือ buff จากอ่ากิลนะคะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามหากิลที่มี buff เนาะถ้าเกิดใครที่ตีบอสกิลอยู่แล้วเนี่ยหากิลที่มันค่อนข้างดีไปเลยก็ได้ค่ะทุกคนหรือกิลที่ค่อนข้าง active ดีกว่าเนาะถ้าเกิดกิลที่ active เขาจะบริจาคพวกอ่าสมบัติเขาเรียกไงวัตถุโบราณกิลนะคะกันเยอะมันจะทำให้ buff guild ค่อนข้างแกร่งเนาะพอ buff guild ดีนะคะการลง arena หรือการลงผู้พิทักษ์เนี่ยมันจะเสริมตรงนี้ให้เราด้วยนะคะแนะนำว่าหาอ่ากิลที่ active กันตลอดนะคะจะดีกว่านะคะถ้าเกิดใครที่แบบว่าเฮ้ยเล่นกิลขำๆไปอะไรอย่างนี้นะคะแบบเฮ้ยอาจจะ buff guild ไม่สูงนะคะลองหา buff guild ที่เขา active กันเขาจะบริจาคพวกวัตถุโบราณกิลเนี่ยมันจะทำให้แบบเออชุดมาช่วยๆกันนะคะ โอเคนะครับประมาณนี้เลยปึ้ง นะคะวันนี้อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนิดนึงต้องขออภัยทุกๆคนหน่อยนะคะอ่านี่ค่ะจะเห็นว่าว่าเกือบทุกตัวเลยนะคะจะมีการฮิลหรือการฟื้นฟูตัวเองนะคะคือหลักๆเลยเนี่ยบางทีเนี่ยเราฮิลฮิลไม่ค่อยทันหรอกเนาะนะคะถ้าตัวแท้งมันฮิลตัวเองได้นะคะหรือมันช่วยฮิลเพื่อนๆได้ด้วยก็จะดีมากๆทุกๆตัวทุกๆตำแหน่งเลยนะคะเห็นไหมว่า artifact นะคะเซฟอัพแสงยาวเลยนะคะเพราะใช้แสงแบกนั่นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยว part หน้าจะพยายามทำทีม master เพราะว่าเคยทำเขาเรียกไงอ่าตอนนั้น stream master ไปเกือบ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 หมดแล้วทุกคน สรุปก็คือพอมาเล่นเองอะไปไม่ได้งงมากแบบเอ้ยตอน stream มันไปได้ไงนะอะไรอย่างงี้นะคะอ่าใครที่ดูช้อปปิ้งไม่ทันนะคะ ก็สามารถนะคะกด pause ไว้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะ อย่าลืมเปิดคบไฟนะคะ ตรงกลางด้วยนะทุกคนมันมีผลมากๆเลยนะคะ อ่าตั๋วนะคะสามารถซื้อตั๋วนะคะ ทิ้งไว้ได้เลยเผื่อเราเนี่ยสามารถลงได้อีกเรื่อยๆเลยนะคะ ยิ่งลงเยอะจะได้อ่าเขาเรียกไงลงเยอะต่อให้ไม่จบหรือต่อให้แค่เป็นแบบเป็นตั๋วที่อ่าเขาเรียกไงเหมือนแบบ เคลียร์ให้มันผ่านไวๆอย่างเงี้ย มันจะได้ artifact เนี่ยมาอัพแล้วทุกคน ถ้าได้ artifact มาอัพเนี่ยเราสามารถอัพแสงเนี่ยตันได้เลยเผลอๆเราอาจจะไปลง master ผ่านด้วยซ้ำนะคะทุกคน อ่าประมาณนี้เลยนะคะสำหรับศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะแล้วรอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าง่ายกว่าครั้งอื่นๆนะคะ ก็สามารถมาลงกันได้เลยนะคะ หรือใครจะรอนะคะทีมอื่นดูได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย